เรามาดูกันนะครับว่าพวกเราจะใช้ชีวิตได้ไหมใช่
เราจะใช้แค่ตู้หยอดเหรียญหรือตู้อัตโนมัติ เป็นตู้ที่เราสามารถเอาขวดเปล่าครับใส่ในเครื่องครับ แล้วเราสามารถเอามาแลกของได้เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะแล้วทุกคน
กัญชาปั่น
เอาดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ย กัญชาปั่นเอาดิ เฮ้ย แม่งเป็นตู้มีส้มเป็นลูกเลยเว้ย ใช่ไหมเนี่ย หาตู้กินข้าวไม่เจอเลยว่ะ คือแบบหิวมากตอนนี้คือไม่มีตู้ที่มันสามารถกดแล้วกินข้าวได้เลยว่ะ คือมันเป็นตู้ที่ดีมากเว้ย พร้อมให้เรากินเลย แต่ชำรุด สวัสดีครับ พวกเรา DOM ครับผมผมดำครับ
ครับผมก็บายครับผม
วันนี้พวกเราจะมาเอาชีวิตรอด
มีหลายคอมเมนต์มากเลยนะอยากให้พวกเรามาเอาชีวิตรอดกันเนี่ย
อ่า
ในคลิปนี้ทั้งคลิปเนี่ยเราคุยกันแค่สองคนใช่
เออ เราจะใช้แค่ตู้หยอดเหรียญหรือตู้อัตโนมัติพวกนี้
อ่าอ่าเรามาดูกันนะครับว่าพวกเราจะใช้ชีวิตได้ไหมถ้าใช้แค่ตู้พวกนี้นะครับผม
ก็จะแสดงให้เห็นครับว่าถ้าโลกนี้ไม่มีคนอยู่แล้วเราจะใช้ชีวิตได้จริงไหม มันจะลำบากแค่ไหนไปดูเลยครับ เจอตู้แรกแล้วไหม
เฮ้ยโอเคนะ
เหมือนอันนี้มันจะเป็นตู้ขายพวกแบบหน้ากากที่ตรวจโควิด แมสเก่าละแมสเก่าละ
เอาแมสก่อนทิ้งเลย <laughs> เหยียบด้วย
นี่ไง เอาแมสนี้นะครับ
โอเค
นี่คือยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้คือใช้แมสนี้แกน เฮ้ย
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วลงมาแล้ว
อ้าว เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย เราก็ได้แมสมาเป็นหนึ่ง item นะครับ โดยที่ไม่ต้องคุยกับคนเลยนะ
โอเคป่ะ
เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปหาข้าวกินนะครับแถวนี้ไม่ค่อยมีตู้เยอะเท่าไหร่ไปครับ
จะไป
เฮ้ย ผมเจอตู้อันหนึ่งว่ะ แม่งเฟี้ยวมากเลย เดี๋ยวนี้มันมีตู้ที่เราสามารถซื้อตั๋วได้ผ่านตู้เลยอ่ะ ไม่ต้องซื้อกับคนละ ดีมาก เฮ้ย หรือว่าเราจะไปต่างจังหวัดกันดีวะ เอางี้ดีกว่า ถ้าคลิปนี้ครบ ห้าหมื่นไลค์ครับเราจะทำคลิปเอาชีวิตรอดโดยที่ไม่คุยกับคน
ครับผม
แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นไปต่างจังหวัด นั่งเครื่องบินนั่งรถไฟอะไรเงี้ย
ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์ไปด้วยครับผม
ขุมทรัพย์เลยเนี่ย
โอ้ยกำลังหิวเลยดำโอ้ยเรารอดตายแล้วเรามีขนมมีอะไรกินแล้วนะคุณนนท์
เนี่ย โอ้ยอย่างเยอะครับทุกคนเครื่องดื่มชูกำลังนม
โอ้ยเครื่องดื่มชูกำลัง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
หิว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 
โอ้ยได้ป่ะ อืม แต่เอาจริงนะแค่นี้ไม่พอนะสำหรับพวกเราอ่ะ
ต้องมีน้ำต้องมีน้ำแต่เรียบร้อย
ฟังฟังเสียง
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห ของจริงของจริงต้องกินละ
อืมอืม
เฮ้ย
ต่อต่อต่อเฮ้ยจริงๆใช้ชีวิตแบบนี้มันก็โอเคนะแบบ
แต่ผมเริ่มเห็นผลเสียนิดนึงนะบางทีผมแบบอยากได้สองห่อเงี้ยหรือแบบอยากได้ทีเดียวหลายอย่างเงี้ยมันต้องกดทีละอันไง
เดี๋ยวเวลา อืม
ยังไม่เป็นปัญหามากเดี๋ยวรอดูก่อน
อ่านี่เพิ่งเพิ่งเริ่มคลิปมาประมาณชั่วโมงนึงนี่เริ่มเหงาแล้วนะเริ่ม
เริ่มเหงาแล้วไม่ได้คุยกับใคร
เริ่มไม่ไม่คุยกับคน
คุยกันเอง
นี่ผมเจอตู้นี้ไหมสำคัญมากนะครับเวลาเราไปเจอตู้บางตู้มันไม่มีให้สแกน คิว อาร์โค้ดเราต้องใช้แบงค์ใช้อะไรเงี้ยเราก็ต้องกดเงินก่อนซึ่งอันนี้ไม่ผิดกฎนะเป็นตู้อัตโนมัติครับเราก็ทำการถอนเงินก่อนเข้าได้นะครับสปอนเซอร์นะครับ
อ่า อืม <laughs> เข้าได้ทุกอันครับดู นี่ได้หมดเลยฮะเข้าได้ทุกอันนะฮะ
โลกนี้ไม่มีคนอยู่ผมก็ยังมีเงินมาใช้อะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้นะครับเราจะเดินทางในคลิปนี้โดยใช้รถอัตโนมัตินะครับผมซื้อตั๋วโดยใช้ตู้นะครับก็เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันบนรถไฟฟ้าครับ เฮ้ยนี่คนเป็นตู้ที่เราสามารถเอาขวดเปล่าครับใส่ในเครื่องครับแล้วเราสามารถเอามาแลกของได้เว้ยคือมันเป็นตู้เหมือนกับรีไซเคิลนะครับไปหาขวดกันมาดีกว่าขวดพลาสติก ตอนนี้เราก็หาขวดไม่ได้ครับผมยี่สิบขวดนะครับยี่สิบขวดได้กระเป๋าผมเอายี่สิบขวดเพราะว่าอยากได้กระเป๋าสตาร์ทก่อนหย่อนขวดลงไปในช่อง กด finish เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสแกนสลิปที่นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ของรางวัลเฮ้ย เฮ้ยได้จริงว่ะได้กระเป๋ามาแล้วครับต่อไปโคตรเล็กเลยเอาไว้ใส่ของเอาชีวิตรอดได้ก็เอาขนมเมื่อเช้าที่เราได้มาก็เอามาใส่ได้นะครับเสียดายจริงด้วยเว้ย เฮ้ย โอเคครับตอนนี้ก็หิวน้ำมากเลยเดินมาไกลนะครับ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
เออผมหิวน้ำแล้วก็อยากกินอะไรแบบน้ำตาลเยอะครับ ผมว่าเราเจอตู้ของดีแล้ว
อ่า
ต้องมีกาแฟด้วยป่ะ
เออมีกาแฟได้
เนี่ยนี่มันถึงเวลาที่เราจะได้กินชากาแฟแล้วป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะแล้วทุกคน
กัญชาปั่น
เอาดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ย กัญชาปั่นเอาดิ
โอเค
ได้ละ เฮ้ย อืม
เป็นไงครับ
กัญชา ลองวะ
อ่ะลองลองลอง
ลองลองลองกัญชาปั่น
กลิ่นมันได้
โอเคครับกัญชาถูกกฎหมายแล้วนะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมก็เดินมาเรื่อยๆหลังจากที่เราได้กระเป๋าฟรีนะครับจากขวดพลาสติกก็เอ้ย ตู้อะไรวะ
น้ำส้มเขาบอกน้ำต้มน้ำส้ม ใช่ใช่
เอ้ยแม่งเป็นตู้มีส้มเป็นลูกเลยไหมใช่ไหมเนี่ยดูแบบสดจริงๆเลยเพราะว่าคั้นจากลูกเลยนะกินดีกว่าปะคือเดินมานานคือหิวน้ำไง
เฮ้ย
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 เฮ้ย นี่คือแบบมันไม่มีหลอดให้เรา
เฮ้ย
อ๋อหลอดอยู่นี่หลอดอยู่นี่
อ๋อโอเคโอเค
ผมจะบอกว่าเมื่อกี้คือมันคั้นสดๆเลยน้ำส้มแบบแท้ๆเลยรู้ว่าบีบจากลูกเลยเพราะว่า มันไม่ได้หวานเกินไม่ได้เปรี้ยวเกินมันมีความจืดๆอยู่ถ้าใครอยากให้เราทำอย่างนี้คลิปอย่างนี้ที่ต่างจังหวัดนะครับก็กดไลค์มาห้าหมื่นไลค์มาเดี๋ยวจะไปทำอย่างนี้ที่ต่างจังหวัดเลยไปหาข้าวที่เป็นตู้กันนี่ผมโหลดแอปมาแล้วครับตอนนี้เขาบอกให้สแกน คิว อาร์โค้ดแล้วเช่านะชั่วโมงสิบบาทบาทต่อชั่วโมง
อย่างนี้แบตเราก็จะไม่หมดแล้วดิ
เฮ้ยมาแล้วว่ะนี่เหรอเฮ้ยแกะสายออกมาใช้ได้เลยใช่ปะ เฮ้ยชาร์จละอย่างง่ายอะครับน้องๆมันก็นับไปเรื่อยๆว่าเราจะใช้กี่นาทีนะครับนี่ชาร์จกล้องได้เลยเนี่ยกล้องจะแบตหมดนี่คือใช้เครื่องนี้ไปครับก็เดี๋ยวมีมือถือก็คือแบบทำอะไรก็ได้แล้วอะถ้าหิวข้าวแล้วไปหาข้าวกินได้ไหม ข้าวแบบที่ไม่ต้องคุยกับคนอะเป็นตู้อะไรเงี้ย ตอนนี้ผมก็เดินแบบหาตู้กินข้าวไม่เจอเลยว่ะคือแบบหิวมากตอนนี้คือไม่มีตู้ที่มันสามารถกดแล้วกินข้าวได้เลยว่ะมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยก็เลยคิดว่าต้องออกจากตรงนี้แล้วเพื่อไปหาที่อื่นที่มันมีข้าวไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อหาตู้ข้าว ตอนนี้เราก็อยู่ที่แบบอาณาจักรแห่งตู้อัตโนมัตินะครับผมที่นี่มันดีอย่างหนึ่งเราสามารถเล่นเกมไปแล้วเราจะได้ตั๋วมาใช่ไหมแล้วเอาตั๋วไปแลกขนมแลกของใช้ของอะไรต่างๆได้ถือว่าไม่ไม่ผิดกฎนะเพราะว่ามันเป็นตู้ใช่ป่ะเรามาทำภารกิจเพื่อให้ได้ขนมหรือว่าสินค้าอะไรอย่างเพื่อให้เราได้เอาชีวิตรอดดีกว่า
Okay.
โอเคครับเดี๋ยวเรามาสะสมแต้มกันดีกว่าดูดิว่าเราจะได้มาเท่าไหร่นะ เจ็ดร้อยสิบเอ็ดอันเหรอดูดิได้กี่แต้มสามพันห้าร้อยสิบห้าแต้ม
โอ้ย โอ้ยเรามีคะแนนสี่พันแล้วทุกคน
สี่พันคะแนนได้อะไรบ้างวะไปดูดิ โอ้ยทุกคน เล่นแป๊บเดียวได้หนมมาอย่างเยอะอ่ะโอ้ยได้ไปทางชีวิตแล้วเลยอ่ะก๊อฟ เอาไปหนึ่งนี่คือของที่เราได้จากคะแนนจริงๆนะไม่ได้เฟกเลยนะ อุ้ย เฮ้ย เสื้อเลอะแล้วว่ะ
อ้าว
แม่งเหนียวด้วยต้องไปหาวิธีทำไงให้เสื้อหายเหนียวมันมีตู้ขายเสื้อหรือว่ามีที่ซักผ้าหยอดเหรียญมาวะเออไปหาดีกว่ากินกันกินกันนั่งกินกัน ตอนนี้มันหิวข้าวมากเลยอันนี้เรื่องจริงนะผมพยายามหาตู้ที่มันมีขายข้าวเว้ยมันมีตู้เดียวคือตู้เซเว่นแล้วเนี่ยนี่คือข้าวเว้ย
แต่ไส้กรอกก็กินได้อ่ะ
เนื้อ ไส้กรอกขนมจีบข้าวเหนียวอะไรเงี้ย ขนมปังคือมันเป็นตู้ที่ดีมากเว้ยพร้อมให้เรากินเลยแต่ชำรุดประเด็นมันหายากนะไงมันต้องหาตามคอนโดต่างๆเดี๋ยวเดินหาต่อเดินหาตู้เซเว่นต่อว่ามีที่ไหน เจอตู้เซเว่นแล้ว
ในที่สุดนะ
แบบอันนี้อันนี้คือคิดคำพูดไม่ออกแล้วนะแบบหิวมากแต่ว่าไส้กรอกอะไรเงี้ยที่เราสามารถกินได้เราคงต้องกินแบบเย็นๆอ่ะเอาโบโลน่าโบโลน่าได้อยู่
ผมว่าไส้กรอก
เวฟให้ด้วยนะครับเวฟด้วยครับ
อ่าไหนลองเปิดดิ
ลองดูดิ
ปึ๊บ อ่าเขาไม่เวฟให้เย็น เย็นเจี๊ยบเลย
แม่งจะกินแล้วมันเป็นยังไงวะเฮ้ยแต่ไก่พอได้มั้งแต่หิวมากยังไงก็ต้องกินอ่ะโอ้ยข้าวนี่คือเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลย
ไหนชิมซิ
ชิมกัน โอ้โหพี่น้อง <laughs> เหมือนกินข้าวสารข้าวสารแช่น้ำเอาเป็นว่าจะมาซื้อคุณต้องมีไมโครเวฟที่บ้านหรืออะไรเงี้ยไก่นี่มันน่าจะสุกอยู่แล้วป่ะ อ๋อสุกแล้วสุกแล้ว
โอเค
ลองลองกับลอง โอเคครับก็ผมเดินมาจนเชือกรองเท้าหลุดอะคิดออกอย่างหนึ่งเว้ยเรายังมีตู้หยอดเหรียญที่เป็น basic มากๆเลยซักผ้า ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือมันนอนได้เว้ยตอนนี้มืดแล้วแล้วอย่างหนึ่งมันมีพัดลมมันมีไฟมันนอนได้เราไม่ต้องไปนอนข้างถนนเหมือนคลิปกันก่อนละ ผมจะทำการซักเสื้อผ้านะครับซักหมดเลยนะถอดเลยดีกว่า
ถอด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 เลยดีกว่า
เดี๋ยวนอนรอถึงเช้าเลย
ตอนนี้นะทุกคนระหว่างที่ดำหลับแล้วก็มาอบผ้าไปก่อนแล้วกัน อ่ารอครับผม ดำ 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 แปดโมงแล้ว
อืม
ดูแดดดิ
อืมนอนแบบแสงจ้าๆนี่คือเป็นไง
เราไปใส่เสื้อเลย
ผ้าเสร็จยัง
โอ้โหเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนละ
เราอบ เราอบเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ได้ปลุกไง
เฮ้ยนี่คือ ตอนนี้ก็คือ
แช่ไว้ทั้งคืน
ผ้าเราเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยจริงๆแม่งดีนะคือแห้งเลยอ่ะ
อ่าเออ
นี่คือผมอุ้ยหอม
เฮ้ยหอมเฉย
หอมชุยเขาเรียกว่าตายชุดเดียว แล้วจะผ้าใหม่ละหอมละมันใกล้ถึงเวลาที่เราจะได้จบภารกิจนี้ละเราไปหาอะไรทำแบบว่าผ่อนคลายหน่อยดีกว่ามีห้างอยู่ใกล้ๆอยู่
โอเคโอเค
ก็แบบตื่นมาก็แบบมาเดินห้างเล่นต่อแบบตอนนี้เก้าโมงกว่านะครับแบบคือเมื่อวานเราเริ่มตอนเที่ยงใช่ไหมมันยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงไหมต้องหาอะไรฆ่าเวลาหน่อยผมว่าผมเจอแล้ว
อ่า
เจอ โรงหนังเนี่ยมันสามารถกดผ่านตู้ได้นี่หว่า
มึงรีบไปไหนวะ
เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน หนังจบครับ คือไม่ได้ดูหนังหรอกนอน <laughs> นอนต่อนะครับก็แบบตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วครับผมก็ต้องคงต้องปิดคลิปแล้วพวกเราสำเร็จแล้วครับผม
ยู
จริงๆก็ไม่ไม่ลำบากนะคลิปเนี้ยเป็นคลิปเอาชีวิตรอดที่ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่เพราะว่าเรามีเงินใช้ไงเหนื่อยเดินไปเดินมาเหนื่อยแบบเดินอย่างเดียวเลยเดินเดินทางหลายที่นะครับทำให้ผมรู้เลยว่าทำงานกับคนอ่ะมันง่ายกว่ามันสื่อสารกันได้อยากให้สังคมไทยออกมาคุยกันเยอะๆใครอยากเห็นคลิปนี้อีกก็กดไลค์คลิปนี้ห้าหมื่นเดี๋ยวจะ ทำคลิปแบบนี้ไปที่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศเลย